โรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนั้นสามารถเข้าเยี่ยมพลายศักดิ์สุรินทร์ได้อย่างใกล้ชิดค่ะหลังจากที่เดินทางกลับไทยเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งครบกำหนดการกักตัวแล้วก็ย้ายจากศูนย์วิจัยและควบคุมเฝ้าระวังโรคมาอยู่ที่โรงพยาบาลช้างค่ะ
ความประจำและสาวคนเขามาก็
นายสัตวแพทย์
ให้เขาพูดตัวเองให้มากที่สุดอย่างผมเนี่ยก็ผมก็ไม่
เพชรธิศักดิ์สมบัติภูธรสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปางเปิดเผยนะคะว่าสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์ตอนนี้ก็ดีขึ้นเป็นลำดับค่ะผลตรวจเลือดโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นพยาธิวัณโรคและโรคปากและเท้าเปื่อยเป็นลบ แผลฝีที่สะโพกทั้งสองข้างมีขนาดลดลงสามารถที่จะกินอาหารและน้ำได้ดีขึ้นขับถ่ายปกติสามารถที่จะนอนราบบนพื้นทรายได้เฉลี่ยคืนละ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ล่าสุดพลายศักดิ์สุรินทร์น้ำหนักตัวอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย กิโลกรัมนะคะถือว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ในระดับปกติและสภาพร่างกายตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาก สามารถเข้ากับควานช้างได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในสัปดาห์หน้านะคะวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ก็จะมีพิธีเรียกขวัญให้กับช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะจากนั้น ยี่สิบเก้า สิงหาคมก็จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้เข้าไปเยี่ยมค่ะ